สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ มื้อนี้อยู่ ครัวบ้านบ่าวหอยครับมื้อนี้ไปเลาะตลาดมาครับ ไปซื้อ ปีกไก่ เลยอยากกินลาบหมูก้อยหมูครับเลยซื้อหมูมาก้อยนะครับ ส่วนนี้สิเฮ็ดลาบครับ ส่วนนี้สิเป็นก้อยรอยเลือดแดงๆเลยล่ะครับ เอาคือสูตรพ่อค้าขายหมูนั่น
จั่งใด
แล้วก้อยเลือดแดงๆซดเอาว่าฮึ ครับซอยหั่นตะไคร้ใส่พร้อม คือบ่หั่นคือหยังอั่น อันนั้นแหม ครึ่ง ชากินทีเพิ่น งัดๆๆๆ
หั่นเลยดิบ่เข้า
ๆบ่
ไปทีวะ
บ่าวนนท์เพิ่นซอยเรียบร้อยแล้วครับซอยไว้
โอ้เขียนหน่อยไง
โอ้
เออเขียนหน่อยไง
กำลังขากน้ำอยู่ครับ ขากน้ำ แบบสิลาบหมูแบบบ่อั่นฟักนะครับแต่ว่าสิเฮ็ด อีกสูตรหนึ่ง ครับก่อน นี่ครับคั่นเลือดใส่นั่นเลย ใส่
บ่ลำหน่อยบ่
ถุงเลยล่ะ อย่างงี้
มันแบบว่ามันบ่แม่นอย่างขี้ร้ายแหม
โอ้ยอ่อนกลางๆโว้ มือเห็นไหมด้วยปากมึง
ทุบดากกันแล้ว
คืออย่างนี้
โอ้นี่ครับ เนี่ยครับเขาเอิ้นคั่นก้อยครับผม คั่นก้อยหมู เดี๋ยวผมไป ใส่น้ำร้อนก่อนครับให้มันสุกก่อนส่วนนี้
นี่เลย
แหน่ โลนึงหมดเลยครับหมู โทรเอิ้น บ่าวภูมิ บ่าวเปเล่พุ่นล่ะครับ ทีมงาน บ่าวเดะๆเพิ่นไปทางไหนบุ กินนำกันหลายๆคนพี่แอบเพิ่นก็คายากนำอ้อยอยู่ครับ เฮียไก่ก็ เพิ่นลอยไปตึกแหผู้เดียวตัว นี่ครับ โทรเอิ้นเบิดผู้พ่อประธานบ่าวไทบ้านก็ เอิ้นแล้วครับว่ากินข้าวอิ่มแล้วว่าซั่น ครับ ใส่ใบหูดหอมพร้อมครับ ครับก้อยหมู นะครับอันนี้ก็ใส่ใบหูดหอมคือกัน ใส่ก้อยครับ นี่ ก้อยหมูต้องใส่นี่น้ำพร้อมครับ ขมๆเลย
เนี่ยโทษแล้วโทษแล้ว
โอ้ยว่าไม่ไหว
โทษบ่เรา ไม่อยากฝากไว้เลยก็กลับดิ นี่บ่รับ
ผงชูรสครับ เกลือ โอ้ลูกโดด ก้อยหมูก้อยหมูเบาคำเขาใหญ่สิมาทันบ่เนาะเพิ่นไปจูดอ้อยอยู่ครับ เบาเป๋คือกันเบาเป๋ไปคีบอ้อย แต่พี่แอบกับเฮียไก่นี่ยัน บ่ทันอยู่ดอก เพราะว่าเราไปโรงงาน
เอางั้น ไอ้ บอกเขาแค่ว่ามองไทยเขาไทยอะไรให้อ่ะ
เฮ้ย ก้อยหมูครับก้อยหมู
บริการทำงาน
เอาอันนี้ต่อไป จะเป็น ลาบหมูบ่ที่นี่
ก้อยหมูใส่เลือดอยู่เลย
ใส่เดี๋ยว
โอ้หอมกว่า
นี่จนไปแบบเน่าว่าอะไรนั่น เห็นบ่
แน่น
อ๋อทั้งก้อยทั้งลาบสุกทั้งดิบทั้งสุก
ใส่เกลือกัน แต่ว่า
โอ้ยห้องมันอะไรตัวรถ ตัวเว้ยว่ะ
ลาบนี่สิไปใส่บักนาวครับไปที่นี่
มันใหญ่เลยมันตัวใหญ่ตัวนี้แม่ มันตัวใหญ่ตัวนี้แม่แม่นบ่ ตัวอ้วนแล้ว
ข้างทางหลาย
เดินหามาเติมใหม่เด้อ
เปรี้ยวๆเลยครับลาบหมู
ใจมือเหรอ
ประมาณบอกเขาใหญ่บอกมาจะ บอกไทยเรื่องว่า
ไปมา
มันสิไปเทของผู้ไทยได้ทงมาผู้ไทยทั้งไทยว่า
ครับ
สวนเดียวไทยเท่มีสวนนั่น
เอาที่นี่ครับ
เย็นแล้วโผล่สามคนโทษทุกมือ
โอ้แม่นดี
แค่ได้มีหมดแล้วก้อย
มันเป็นนั่น
ได้แล้ว
มันเย็นมันมีอย่างนี้คน
บวชมาได้3 ปีแล้วเรา
เอาผักเลย
อยู่บวช
ร้านย้อนร้านเฮ็ดนี่ล่ะ
เออหลานหลวงเนาะเมาหล่อแล้วว่า ตอนนี้
ก้อยหมู
ร้านแจ้งผู้ตา
ใส่เลือด
บวช
สดๆเลยครับหมูขาวัง
หน่อยมันสำคัญยังหน่อย
ใบแหละครับ
เอาห้อยอยู่ แล้วหมอมีเรื่องถึง
บางนี่ก็มันยังว่าแต่ก็เป็นเล็กน้อยพาเล่นมังกะโพกเนี่ยพาบ้านมังกะโพกก็มีตำรามาแล้วมันบ่
โอ้ยหอม น้ำลายน้ำอึกๆเลยครับเป็น
โอ้จูดใส่บ่
เออจูดใส่ปากกินข้าวพอยังนอนรับกวนท่าตาเรื่อง
ใส่ปากผู้ใหญ่แล้ว
ร้านใส่ปากไง
เห็นเห็นตัวไงเราว่า
นี่ครับเสร็จเรียบร้อย
บวชใช่แล้ว
นี่ลาบหมูต้องเปรี้ยวออกหน่อยครับ
เล่นมาสู่กับมือ
โอ้ปิ้งไก่แล้วก็ลอง
โอ้มันเกิน เบิดความผมแล้วรถนี่ดูเอาแม่งผมรถ
แต่ว่าบ่ได้หมูสด
นะครับ โอ้ย ทีมงาน ใจจะได้ซ้ำนี่ละ
บรรยากาศในการเนาะพอแล้ว
หมูน่ะมันหมูอันเลี้ยงหัวอาหารนะว่ามันเป็นโรค
โอ้เขาใช้ยาปฏิชีวนะเหมือนตัว
สดเอาเลยครับ
เขาขายเขาเฮ็ดมาให้
เล่นกับเพื่อนก็ได้วะ
ในบ้านประเทศที่แตกเนี่ยจับ
โอ้ยพ่อใหญ่อันนี้เป็นเจ้าของหมูครับพ่อใหญ่ซีพีนี่ เจ้าของหมูทั่วประเทศ
แล้วว่าเป็นโรคบานนี้กันโรคมะเร็ง ที่บอกมันบอก คือหมู ที่มันว่าจะมีอาหารหมดหัวอาหารหมดนะวะ
โอ้ โมแมนนี่ดอกนอกจากจะซื้อหมูกี้เด้อ หมูกี้ หมูกี้หมูมีเนี้ยว่าที่นี่แม่ มีแต่มัน
นะ
ไว้
อากาศนะครับ
มันเป็นหมูปลาคือพ่อใหญ่เอามาเลี้ยงเด้
มันกินพวกหัวมันมีกี่สิ
โอ้ยบ่มีแต่ซีนนี่แม่ คันหมูปลามีแต่ซีนอยู่คันหมูกี้มันบ่มีซีนมีแต่มัน หมูเตี้ยๆบ่ท้องถูขี้ดินนั่น เว้ย มีแต่มันเลย
มันหลายคนบอก
ว้ายบ่แม่นเด้อแม่ หมูอันพ่อใหญ่เอามาเลี้ยงหมูปลาบ่ พันหมูปลาพ่อใหญ่เอามาเลี้ยงนี่แหละมันหมูเหี้ยแท้
เนี่ยก่อยมันชิมอยู่ นะชิมก่อน
พ่อใหญ่พงเอามาเลี้ยงนั้นบ่มาบ่ให้เขาไปขายมีแต่เนื้องามพร้อม ขามีแต่เนื้อหมูปลาพ่อใหญ่มาเลี้ยง
สดเอาเลย ห้ามคุย
ไปลอง
แซ่บคนละแบบครับ
นี่มัน
มีการด้วย
บางทีนี่
The Voice ว่าอะไรวะ featuring ร้องเพลง featuring กัน
หมูกี้ หมูกี้เห็นนั่นไอ้นั่นนะเห็นไอ้กิ่งไปขานะขางานพ่อ
คนหนึ่งมา
ขึ้นมา
ใหญ่
จากเขมรคนหนึ่งมาจากอินเดีย
แล้วก็ซิม น้อย
พ่อใหญ่อิหยังล่ะพ่อใหญ่แหวง
ลง
เฮ้ย
แห้งครับอยู่สินฝนตกแห้งครับ
โอ้ยกินนิดหน่อยนึง กินกับกินเขียนอยู่ดอกจ้า
ใบไม้มัน เต็มหนทางเนาะ
มีแต่มัน
ร้องเพลงอีกเพลงนึงเพลงนึงอะไรวะ
เริ่มครับ
มีแต่มัน
เพลง
เออ
เพลงประกอบไอ้
หมูยังเพิ่นว่าหมูเหมยท่านกันหมู
ประกอบ
รถจุด
เหมยท่านออกลูกดกดก
เรื่องไงชลา
บุบบับบุบบับบับเนาะลม
มันโตเกษตรหน่วยมาเลี้ยง ลูกหลายหลายกำซึมอยู่ลูกมัน
เพลงบางกอกไฟ
พวกความเลย
น่ะหมูดำๆเด้
เออลองเป็นต้นแบบไหมหน่อยดิ
แต่ว่าน่ะ บ่มีเนี่ยมีแต่มัน
เอ้ยมืด อยู่กับซึมเฮ้ย
หมูกี้บ่คืองัวกี้เด้ หมูกี้ท้องมันโซนยางไปมันกินไปมันกินท้องถูดิน
ต้องร้องเพลงอะไร
เชิญหน่วยเลย
ประกอบหนังได้
เงอ
เว้ยมีแต่มันคักๆเด้
รักต้นมาไหนวะ
กินจังซี่ยังเผ็ด
เห็นเนี่ยมันมีแต่หมูป่าหมูเลี้ยง
ครับผม ครับ
หมูป่านี่ หมูเนี่ย
ปัจจุบัน จาก
มาผสมกับหมูบ้านผมบอกไปหมูไก่มาเสื่องให้เรามา
ก้อยเบิด เทิงลาบเทิง ก้อยนี่โลนึงนะครับเนี่ย
ไม่ยัด
ตู้อื่น
ไม่ยัดตัว
นี่ไผมาซ้ำ
มาเสื่องให้
มาสามคืน
เนี่ยงามเลยเนี่ยหมู ป่าของเราเนี่ยเลี้ยงคือเนาะ ตอนเนี่ยงัวเฮ้ เขา
เนี่ยเนาะ เสียบแต่ได้ เฮ็ดอย่างเดียว เลือดไปให้หลายซื้อครับ
อยากดูว่าคนหน่อยคนนะ
นี่แหละครับ
ไม่พงกับเหลียงเล้ย
โอ ยก้อยหมู เฮ็ดอย่างเดียวครับคนหน่อย
ว่าไหม
ลาบหมูแซ่บ ก้อยก็แซ่บครับผม ครับ โอ้ยแซ่บอีหลี รายการ นี่ครับ เสียดายครับเฮียไก่บ่าวพุ่มบ่าวเดะบ่าวปิเล่ เดี๋ยวคนยากๆครับพี่แอบก็ยาก ยากทุกคนครับส่วน นี่ครับเดี๋ยวแต่สามหนุ่มสามมุมครับ พี่ชายบ่าวหอยครับ ครับผมขอให้ยินดีมีแห้งทุกคนครับมีความสุขกันหลายครับ นั่นแหละครับแซ่บๆอีกแล้วมื้อนี้
จ้าจ้าโอเคโอเคเนาะ
ก้อยหมูร้อยเลือดครับผมลาบหมูเฮ็ดเปรี้ยวๆสมๆแล้วครับแซ่บๆฝีมือบ่พอเปิดร้านขายได้บ่เบอร์
โอ้รายการอยู่รายการอยู่ โอ้รายการรายการจะไปเปิดได้มันซุ้มขายความสิจริง
<laughs> บ่แซ่บๆครับผมสวัสดีครับ
จะ